สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องปองปายสู้ผู้สู้คนครับมื้อนี้พบกันอีกแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
ช่อง อันดอย Channel ครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากิน ตำบักม่วงพี่น้องตำบักม่วงใส่ตำบักม่วงทะเลใส่กุ้ง ใส่ปลาหมึกนั่งใส่ปลาหมึกเส้นปลาหมึกสายเด้อพี่น้องนี่ มีตัวใหญ่ๆกับผักผักแกล้มหลายอย่างมีขนมเส้นนำ
ขอบคุณ
นะครับกับบรรยากาศครึมๆนะครับมื้อนี้ ครึมฟ้าครึมฝนบ่ตกนะครับ มาบ่เว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้อง ใส่น้ำกันเลยแซ่บๆ
อืม อร่อยอ่ะ
เป็นบักม่วงบักม่วงออกมันๆจังหน่อย เฮ็ดใส่ปลาหมึกนะครับ มาพี่น้องมา
อ่ะ
สดคำใหญ่ๆสวกๆน้ำกันเผ็ดๆในบรรยากาศดีๆ ของมื้อนี้ครับ นี่ อืม
เป็นไง อากินมือบงดูมันค่ะ
อืม สดน้ำใส่น้ำกัน อืม เข้ากันดีขนาดพี่น้อง
ไอ้กวงเนี่ย
ใส่กุ้งแห้งน้ำ ว่าจะเชื่อว่าจะซื้อไอ้ หอยลายมาโรยถ้าใส่หอยลายมาโรยแห้งสิแซ่บกว่านี้พี่น้องผมว่า
ลืม
อืม โอ้ ห่อแบบเมียงก็ได้วะ ลองลองเนาะ ลองเบิ่ง
ไอ้เอาขึ้นไปมัน
อืม น้ำเสียงหน่อย มีมะเขือเทศ เดี๋ยวใส่หอมแดง เอาทะเลมาใส่พอดีเป็นยำหมกม่วงทะเลไปพอดีครับ สุดยอดอยู่ครับพี่น้อง อืม ทำดีมากไม่คาวครับพี่น้อง ไม่มีกลิ่นคาว
ล้างน้ำส้มอ้าย ฮะ
เรา
ล้าง
เคี่ยวกึดกึดกึดเลยพี่น้อง บอกข้าวเลยผม ในส่วนเวลาที่เรากำลังสิกินคำสุดท้ายนี่ก็ ขออนุญาตเด้อพี่น้องฝาก ฝาก เพจในเด้อ Aun 7 Channel ครับแล้วก็ ฝากน้ำแน่ครับพี่น้องไปกดติดตามให้น้ำแน่ครับผม จังสิบ่ได้พลาด คลิป ต่อๆไปนะครับที่เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ มาคำสุดท้ายน้ำกันบาดนี้ เอาจากลากันไปซ้ำนี้พี่น้อง อยู่ดีมีแห้งนอนหลับฝันดีสุขผู้สุขคนครับสวัสดีครับ